สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสภณ นวรัตนาพงศ์ครับวันนี้มาคุยกันเรื่องของ Digital Economy ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดปัจจุบันแต่จะว่าไปแล้วผู้คนจำนวนไม่น้อยอาจจะยังเข้าใจเรื่องนี้ไม่มากนักวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกับหนึ่งในที่ปรึกษาและเป็นคณะทำงานด้านนี้โดยตรงของรัฐบาลชุดปัจจุบันครับผมหมายถึงคุณสิทธิชัยโภไคยอุดมอดีตรัฐมนตรี ไอ ซี ที และเป็นที่ปรึกษาของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีครับ สวัสดีครับสิทธิชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียนถามด้วยคำถามพื้นฐานก่อนว่า
อ่า
Digital Economy ความหมายจริงๆคืออะไรครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะฮะ Digital Economy เป็นคำภาษาฝรั่ง
ครับ
ถ้าเราแปลเป็นไทยก็คือ การ ดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แบบดิจิทัล
อืม
คำว่าแบบดิจิทัลหมายถึงว่าเราใช้เทคโนโลยี ไอซี
ครับ
ที ซึ่งมีสัญญาณอยู่ในลักษณะเป็นสัญญาณดิจิทัลหรือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
นะสมัยนี้ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นดิจิทัลหมดเพราะว่ามัน มันประหยัด bandwidth ได้ดีกว่าอนาล็อกนะฮะแล้วภาพชัดกว่าทุกอย่างชัดกว่าดีหมดนะนะ
อืม ครับ ครับ
ก็พูดง่ายๆคือการเศรษฐกิจที่ใช้เทคโนโลยี ไอ ซี ที นั่นเองนะฮะ
ครับแต่เมื่อสักครู่ท่านใช้คำว่าเศรษฐกิจและสังคมด้วย
อ่าใช่เพราะว่า ความหมายของดิจิทัล ไอเรากำลังเปลี่ยนชื่อกระทรวงอยู่ด้วยนะฮะคาดว่าจะเป็น
ครับครับ
Ministry of Digital Economy คำว่า Ministry of Digital Economy ในความหมายที่อยากให้เป็นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจ
ครับ
ให้รวมไปถึงสังคม
อืม
และความมั่นคง
ครับ
ต่างๆนะฮะ
เพราะฉะนั้นกินความหมายกว้างมาก
กว้างฮะ
ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจเท่านั้น
อ่า
เหมือนที่หลายๆคนตอนแรกบอกว่าโอ้เฉพาะอีคอมเมิร์ซอันนั้นเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียว
ไม่ใช่ไม่ไม่เสี้ยวนิดเดียวอีคอมเมิร์ซนะฮะแต่ว่าต่อไปมันจะเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มรายได้ให้แก่ประชากรทุกภาคส่วนได้นะอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับผมความสำคัญของ Digital Economy ทำไมเราต้องก้าวไปถึงจุดนั้นครับ
ครับ ก็ ถ้าเราดูประเทศที่พัฒนา ที่มีเศรษฐกิจดีกว่าเราทั่วโลกนะฮะ
ครับ
อเมริกานะ ง่ายๆนะนะพวกอี
ครับ
ยู นะฮะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์แม้กระทั่งเมืองจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่าเขา
ครับ
พัฒนาเศรษฐกิจโดยใช้ หลักการ digital economy เนี่ย เยอะมากนะ
ครับ
บางบางประเทศนี่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางประเทศนี่เกิน ห้าสิบ ส่วนใหญ่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยยังมีการใช้ เทคโนโลยีทาง ไอ ซี ที มาพัฒนาเศรษฐกิจค่อนข้างจะน้อย
ครับ
อาจจะยกเว้นโทรศัพท์มือถือนะนะฮะซึ่งซึ่งผู้ประกอบการได้ประโยชน์เป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราหวังที่จะพัฒนาประเทศไทยให้มีความเจริญ มีให้ประชากรมี รายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะอย่างแท้จริงเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องใช้ digital economy มาพัฒนา
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเหตุเริ่มต้นที่ทางท่านดรกุศลนะฮะอดีตผู้บังคับบัญชาผมที่ลาดกระบัง
ครับ
ท่านก็มีโอกาสคุยกับผม
ครับ
แล้วก็ ผมก็บอกว่าก็คุยกันว่าก็น่าจะพัฒนาแบบนี้
อืม
แล้วท่านเป็นอัจฉริยะทางด้านการเสนออยู่แล้ว
ครับ
ท่านก็เลยไปทำ บทความ paper มาง่ายๆ แล้วผมก็บังเอิญได้เคยร่วมงานกับคุณชายปรียาธรท่านรองนายก
ครับ
ก็เลยโทรไปนัด
อืม
แล้วดรโกศลก็ไปคุยกับคุณชาย
ครับ
คุณชายเนื่องจากท่านเป็นคนที่หัวแหลม นะฮะ
ครับ
พูดง่ายๆแบบไทยๆคือท่าน
ฉลาดเร็วเข้าใจเร็ว
จะท่านเข้าใจเลยว่าโอ้สำคัญ
อืม
ท่านก็นำไปเสนอ คณะที่ปรึกษาของท่านคณะที่ปรึกษาของคสช
ครับ
คณะที่ปรึกษาก็เห็นความสำคัญ ก็เลยเชิญผมกับดรโกศลไป บรรยายให้คณะที่ปรึกษาฟัง
อืม ครับ
แล้ววันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็เห็นความสำคัญก็มานั่งฟังด้วยนะฮะ
ครับครับ
แล้วสุดท้ายก็เลยท่านก็ได้นำไปใส่ไว้เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
อืมครับกระบวนการตอนนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของกฎหมายที่เรากำลังดำเนินการอยู่
กฎหมายเนี่ยการร่าง เข้าใจว่าเสร็จแล้ว
อืมครับ
นะฮะกำลังอยู่ในขั้นตอนที่ให้ ท่านรองนายกฝ่ายกฎหมายเข้าใจว่าท่านดรวิษณุ
ครับ
เป็นผู้ดูอยู่นะฮะถ้าท่านเห็นว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะนำเสนอสนชเมื่อนั้น
ครับ อืมครับ
ส่วนคณะกรรมการของเราก็อยู่ในขั้นตอนในการที่จะเตรียม องคาพยพต่างๆนะฮะเตรียมระเบียบเตรียมทุกอย่างนะที่
ครับ
กระทรวงใหม่ต้องทำนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของกระทรวงใหม่นี่คือจะมีคณะกรรมการ นโยบาย เศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งเราเลียนแบบ
ครับ
กรรมการ Eastern Seaboard
Eastern Seaboard อืม
ซึ่งเป็นกรรมการซึ่งประสบผลผลสำเร็จมาก
ครับ
ประเทศไทยมีความเจริญไปจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะ Eastern Seaboard
ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่า กรรมการชุดนี้ทำงานได้รวดเร็วเด็ดขาด
อืม ครับ
เพราะท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับ
และมีรัฐมนตรีและปลัดจากหลายๆกระทรวงมาเราก็เลียนแบบกรรมการ Eastern Seaboard นะ
จะเป็นรูปแบบเดียวกัน
รูปแบบเดียวกันแล้วก็อาจจะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม ครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิสักห้าหกท่านภายนอกนะฮะ ก็หวังจะได้ขับเคลื่อนได้เร็วเพราะว่า Digital Economy ไม่ใช่ ว่าจะดำเนินการโดยกระทรวง ไอ ซี ที ปัจจุบันนี้กระทรวงเดียวแล้วจะประสบผลสำเร็จ
ครับ
มันจะต้องได้รับความร่วมมือจากโอ้เยอะแยะเกือบทุกกระทรวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงศึกษากระทรวงพาณิชย์นะฮะ
อืม ครับ อืมครับ
และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะฮะ
ครับผม คุณสิทธิชัยบอกว่า เดิมเนี่ย Eastern Seaboard มีส่วนทำให้เศรษฐกิจไทยพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้แต่จากวันนี้ต่อไปในอนาคต
มันจะต้องเป็น digital economy นะฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้
อืม
digital economy ให้อย่างจริงจังนะฮะ
ครับ
ผมยังมองไม่ออกว่าเราจะพัฒนาให้ทันประเทศอื่นได้ยังไงนะฮะ
อืมครับครับมันครอบคลุมแค่ไหนยังไงถ้าจะถามในแง่ภาพใหญ่เราคงเห็นภาพว่าเศรษฐกิจก็คงจะเดินต่อไปแต่ว่าคนอื่นๆภาคอื่นชาวนาชาวสวนจะเป็นยังไงอาจารย์
คือ คือคือถ้าถ้าดูภาพใหญ่เนี่ยมัน มันก็จะครอบคลุมเกี่ยวโยงกับทุกภาคส่วนนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็มันก็ต้องมีภาคโครงสร้างโดยโครงสร้างคือจะต้องมีมีถนนสายหลัก
อืม
ให้ข้อมูลทางดิจิทัลวิ่งได้
ครับ
พูดง่ายๆเราเรียกว่า National Broadband Network อะไรเนี่ยนะก็เป็นทางเทคนิคไม่ไม่เป็นไร
ครับ ครับ อืม ครับ
คือกรรมการชุดนี้ก็ต้องพยายามขยายให้มันมากขึ้นนะฮะ
สะดวกมากขึ้น
แต่ว่าที่มันมีผลอย่างเช่นชาวนาชาวสวนเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะใช้ไอ้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยนะ
ครับ
ในการทำเว็บไซต์เองเพื่อขายผลิตภัณฑ์สินค้าในลักษณะของอีคอมเมิร์ซ
ครับ
ซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดว่าโอ้เราจะให้ชาวนาชาวสวนทำได้ยังไง
ชาวนาเออเออเออ
สมัยนี้นะฮะในการทำเว็บไซต์นะฮะ
ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือเป็นนะฮะ
ครับ
ทำเว็บไซต์เองได้
เขาทำได้แน่
เราทำได้เราคือทางกระทรวงตั้งใหม่เนี่ยก็จะสามารถจัดบริการ
อืม
นะที่จะให้มี ตัวอย่างเว็บไซต์ที่จะให้คนเอาไปใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองนะรูปตัวเองอะไรตัวเองขายสินค้าตัวเองแล้วถ้าถามว่าจัดส่งยังไง
ครับ
ก็บริษัทไปรษณีย์ไทย
ครับ
เสร็จแล้วนอกนอกนอกจากว่าเราจะมีถนนสายหลักเพื่อให้สัญญาณดิจิทัลเนี่ยวิ่งไปอย่างได้สะดวก เราจะต้องมีประตูที่ใหญ่
อืม
คือเราเรียกว่า gateway นะฮะประตูตอนนี้เรามีประตูไม่ค่อยใหญ่เรามีน้อยบางทีก็สายสัญญาณขาดนี่เราก็เลี่ยงไปทั้งประเทศ
ครับ ครับ
เราจะต้องมี หลายๆประตูเรามีขนาดใหญ่ที่จะให้สัญญาณเข้าออกจากต่างประเทศได้ง่ายด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีมาตรการที่จะรักษาความมั่นคงของประเทศเรา
อืม ครับ
นะฮะว่าถ้ามันมี ภัยพิบัติเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยเราสามารถจะควบคุม ประตูเหล่าเหล่านี้ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเราก็ต้องเตรียมงานพวกนี้หมดนะฮะ
อืมครับ ครับครับ ครับ
การ การส่งเงินทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นว่า
อืม
เวลาปัจจุบันนี้อีคอมเมิร์ซที่ใช้กันในเมืองไทยเนี่ย เรายังไม่ค่อยกล้าใช้บัตรเครดิตเราให้ให้กับบริษัทในเมืองไทย
อ่า กลัวใครจะมาแฮ็กข้อมูลแฮ็กอะไรไปต่าง
หรือบริษัทอาจจะไม่เป็นที่เชื่อถือนะฮะ
ๆครับ
ส่วนใหญ่ก็จะส่งเงินไปทางไปรษณีย์
อืม
นะธนาณัติบ้างอะไรบ้างนะหรือส่งเข้าบัญชีใช่ไหมซึ่งมันไม่สะดวก
ครับ ครับ ครับ
ต่อถ้ากฎหมายที่จะ มีทำให้การส่งเงินได้มีความปลอดภัยรัดกุมเนี่ยมากกว่าตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็มีอยู่แล้วมากกว่าตอนนี้อีกก็กำลังร่างเสร็จแล้วเหมือนกัน
อืม
นะกำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะเสนอสนชต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้บัตรเครดิตนะฮะ ได้
สะดวกขึ้น
แล้วก็ใครจะรู้สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะถ้าผมว่าระบบ Apple Pay ถ้าได้รับความนิยม เราก็สามารถจะเขียนโปรแกรมให้สมาร์ทโฟนทุกตัว สามารถที่จะทำเป็น online payment แทนที่จะใช้บัตรเครดิตอะไรแบบนี้
อืม
มันก็จะสะดวกทำให้การซื้อขายสะดวกนะฮะ
ครับ
แล้วก็การ ทางด้านสังคมเนี่ยถ้าผมว่าระบบ ไอ ซี ที ทางดิจิทัลมันแพร่หลายจริงๆเนี่ย การควบคุมทุกอย่างทางสังคมก็จะง่ายขึ้นเยอะ
อืม
นะฮะอย่างเช่น ทางฝ่ายดูแลความปลอดภัย ก็สามารถจะสอดส่องดูแลความปลอดภัยทุกๆจุด
หรือแม้กระทั่ง
ได้อย่างรวดเร็ว
กับคนรักษาพยาบาลแทนที่จะเฉพาะโรงพยาบาลนี้
นะ แล้ว คืออันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่เลยเรื่องไอ้
อืม
ทางด้านการแพทย์นะฮะ
ครับ
อย่างเช่นถ้ามีผู้ที่ป่วยอยู่จังหวัดที่ห่างไกล
ครับ
นะหมอผู้เชี่ยวชาญไม่มีหรือหายาก นะก็สามารถที่จะใช้ระบบนี้นะฮะติดต่อผู้เชี่ยวชาญในกรุงเทพ
ให้คำแนะนำกันได้อืม
ให้คำแนะนำนะหรืออาจจะแนะนำว่าจะผ่าตัดเราดูแล้วเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงวินิจฉัยโรคให้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ทำทำได้ทันทีแต่ตอนนี้ก็ทำได้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่สะดวกได้เฉพาะในตัวจังหวัดใหญ่ๆ
อืม ที่โครงข่ายมันไปถึง
อ่าแล้วมันก็ช้าอยู่แล้วก็แพงนะฮะ
ครับ ครับ
เราต้องขยายโครงข่ายให้มัน ทั่วถึงกว่านี้
ครอบคลุม อืม
แล้วก็เร็ว
แล้วก็ไปถูกกว่านี้
นะ แล้วก็ถูกกว่านี้นะซึ่งมันทำได้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะ
อืม ครับครับก็คือง่ายๆก็คือว่าคนจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่าเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมง่ายขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิมและถูกขึ้นกว่าเดิมด้วย
ได้อย่างสะดวกง่ายขึ้นกว่าเดิม และอินเทอร์เน็ตจะไม่มีโอกาสจะล่มได้บ่อยน้อยมาก
เหมือนกับปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้คือไปเมืองนอกบางทีก็ล่มบางบางทีบ้างต้องทำให้ดีกว่านี้หมดนะฮะ
ครับ อืม อืมครับทั้งหมดที่ที่พูดถึงถึงมันมาเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต้องค่อยๆเดินไปกว่าที่เราจะเห็นเริ่มเห็นหรือเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆสักเมื่อไหร่ครับท่าน
คือ ก่อนที่รัฐบาลชุดนี้ จะหมดเวลานะฮะตามที่ประกาศไว้นะฮะนะ
ครับ ครับ
เราน่าจะเห็น การพูดปูปูพื้นฐานของโครงสร้าง ของ Digital Economy ครบถ้วนแล้วนะฮะ
ครับ
กฎหมายมีครบถ้วนกระทรวงมีครบถ้วนองค์คาพยพในกระทรวงมีครบถ้วนบุคลากรก็เริ่มจะทำงานนะฮะในการส่งเสริมนะฮะไอ้พวกไอ้
ครับ
เรื่องที่ง่ายที่สุดคือ e-commerce นะฮะ
อืม
ก็คงจะเริ่มได้ทันทีนะฮะเพราะภายในเวลาไม่ถึงปีคงจะเห็น
ครับครับ
e-commerce คึกคักกว่านี้แน่นะฮะ
ครับครับครับ
แล้วก็ แต่ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆนะฮะให้ชาวนาชาวสวนส่วนใหญ่เข้าใช้งานเป็นอะไรเป็นน่าจะกินเวลาสัก สองถึงสาม ปีนะฮะ
สองถึงสาม ปีต่อจากนี้สุดท้ายท่านอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนหน่อยครับว่าคนที่สนใจเรื่องของ
ฮะ
Digital Economic ต่อจากต่อจากนี้ไปท่านมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพวกเขาบ้างครับ
ครับ ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยทางท่านรองนายกปรีดียธรท่านได้วางแผนว่าประมาณต้นเดือนธันวาท่านจะจัดสัมมนาใหญ่เชิญสื่อมวลชนทุกสาขา
ครับ
เราจะมี ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ สี่ห้า ท่านบนเวทีนะฮะเขาจะตอบปัญหาทุกอย่างซึ่งทางท่านนายรองนายกจะเป็นคนถามนะฮะ
อืม ครับ
งานนั้นคงเป็นงานใหญ่และมีการแพร่หลายทั่วประเทศเพื่อให้กระตุ้นให้คนมีความเข้าใจได้มากขึ้นแต่ผมก็อยากจะเน้นกับพี่น้องทั่วไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรือตื่นเต้นว่ามันเป็นเรื่องใหม่เกินไป
ครับ
หรือยากเกินไปไม่ใช่เราใช้อยู่นานแล้วแต่เราต้องการที่จะ
ครับ
ปักธงว่ากระทรวง กระทรวงเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อให้เห็นเป็นธงอยู่นะนะว่าเป็นจุดที่เราจะต้องไปถึงให้ได้
ครับ จะไปให้ถึงอืม
เพราะว่าถ้าไปไม่ได้ในประเทศไทยเรา แย่แน่แต่ถ้าเราไปได้เร็วนี่เราน่าจะเป็นผู้นำใน
ครับผม
เอ อี ซี ได้โดยเฉพาะยิ่งการศึกษาด้วยนะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากคุณสิทธิชัยครับขอบคุณนะครับ
ผมลืมพูดไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชัดเจนนะครับว่า Digital Economy มีความสำคัญและประเทศไทยต้องไปให้ถึงเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปในระยะยาวด้วยนะครับวันนี้หมดเวลานะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ